ภาพจะได้รวบรวมไปเพื่อสมทบทุนกับทางวัดพระนอนเพื่อจะได้นำไปสร้างหอพิพิธภัณฑ์ ที่วัดพระนอนให้สำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดีซึ่งตอนนี้กำลังขาดแคลนปัจจัยในการก่อสร้างอยู่นะโยมดังนั้นแล้วก็ขอเจริญพร
ไม่รู้
ผู้ศาสนิกชนผู้มีใจบุญ
ฮะ
ผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านมาร่วมทำบุญทอดพระป่าสามัคคีครั้งนี้ด้วยกันเถิดนะโยมตามกำลังศรัทธาจะมากจะน้อยก็ไม่เป็นไรเราจะได้รวบรวมกันไปร่วมด้วยช่วยกันเพื่อสร้างหอพิพิธภัณฑ์และบูรณะเสนาสนะที่กำลังก่อสร้างกันอยู่ในตอนนี้ที่วัดพระนอนตำบลในเวียงอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่ซึ่งตอนนี้ยังสร้างไม่เสร็จเพราะว่ายังขาดแคลนปัจจัยในการก่อสร้างอยู่ดังนั้นแล้วก็ขอเจริญพรญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกท่านมาร่วมด้วยช่วยกันทอดพระป่าสามัคคีครั้งนี้ด้วยกันเถิดนะโยมนะตามกำลังศรัทธาจะมากจะน้อยก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาตมาภาพจะได้รวบรวมไปเพื่อสมทบทุนกับทางวัดพระนอนเพื่อจะได้
ยังนี่ ไม่รู้วันไหน โอ้องค์พระ เนอะ
สร้างหอพิพิธภัณฑ์และบูรณะเสนาสนะที่กำลังก่อสร้างกันอยู่ในตอนนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
ก็ไปนั่งก่อนก็ได้แล้วก็นั่น ว้าวว้าวว้าว นี่ไงน้ำจิ้มน้ำเนี่ย ระฆังทองเนี่ยไม่ต้องไอ้นี่อะ
เดี๋ยวค่อยซื้อตอนจะกลับ
อ๋อชวนเหรอ
กินอะไรดีเอาเดี๋ยวอันนี้ไป
นี่ มีเก้าอี้ไหม
จะได้สร้างหอพิพิธภัณฑ์และบูรณะเสนาสนะให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีก็ได้ปัจจัยเตรียมพระป่าสามัคคีในครั้งนี้ เดินเข้ามาได้เลยนะครับญาติโยมพุทธศาสนิกชนผู้มีศรัทธาผู้มีใจบุญทุกท่าน
เนี่ย ไอติมอยู่เงี้ยไอติมอ่ะ
มาร่วมทำบุญทอดพระป่าสามัคคีครั้งนี้ด้วยกันเถิดนะโยมนะตามกำลังศรัทธาจะมากจะน้อยก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาตมาภาพจะได้รวบรวมปัจจัยเตรียมทอดพระป่าสามัคคีในครั้งนี้ไปสมทบทุนกับทางวัดพระนอน
ปกติมี3 ล็อกเลยเนี่ยพี่แขกก็มีอยู่ล็อกนึง
ตำบลในเวียงอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่ เพื่อจะได้สร้างหอพิพิธภัณฑ์และบูรณะเสนาสนะครั้งนี้ให้สำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดีและขออนุโมทนาสาธุโยมผู้ใจบุญในวันนี้ด้วย
ไปน้ำปลาหวานดีกว่า
เข้ามาร่วมด้วยนะที่องค์พระปฐมเจดีย์ ขอช่วยดูแลให้โยมและครอบครัว
ง่า กลับบ้านนะ รับเงินไปขอเงินสด
ร่างกายแข็งแรงมีอายุยืนยาว
มันไม่ได้ขายบัวลอยขาย
ขายอะไรอ่ะ
ปลอดภัยตาม
มีต้องหลายอย่าง
โยมนะอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุอรวมผู้จิตใจบุญผู้ บูชาในวันนี้ด้วยที่ได้มาร่วมด้วยช่วยกันทอดผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้
ไม่เข้าแล้ว
อาตมาภาพจะได้นำปัจจัยที่โยมทอดผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้นะโยมไปสมทบทุนกับทางวัดพระนอนตำบลในเวียงอำเภอเมืองจังหวัดแพร่จะได้ก่อสร้างหอพิพิธภัณฑ์และบูรณะเสนาสนะครั้งนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วย
จะเข้าทำไมเยอะแยะ
เชิญเข้ามาได้เลยนะครับญาติโยมผู้ศาสนิกชนผู้มีใจบุญผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน
ระฆังทอง
มาร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีครั้งนี้ด้วยกันเถิดนะโยมนะตามกำลังศรัทธาจะมากจะน้อยก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาตมาภาพจะได้รวบรวมปัจจัยที่โยมทอดผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้นะโยมไปสมทบทุนกับทางวัดพระนอนเพื่อจะได้สร้างหอพิพิธภัณฑ์ครั้งนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเชิญเข้ามาได้เลยนะครับญาติโยมผู้ศาสนิกชนผู้มีศรัทธาผู้มีใจบุญทุกท่านไม่ว่าโยมจะเดินทางมาจากต่างจังหวัดหรือว่าจังหวัดนครปฐมเรานี้ก็ดีเมื่อได้ยินชื่ออาตมาภาพณลานบุญแห่งนี้แล้วขอเชิญเข้ามาได้เลยนะโยมมาร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีครั้งนี้ด้วยกันเถิดตามกำลังศรัทธาจะมากจะน้อยก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาตมาภาพจะได้รวบรวมปัจจัยที่โยมทอดผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้ไปสมทบทุนกับทางวัดพระนอนเพื่อจะได้สร้างหอพิพิธภัณฑ์และบูรณะเสนาสนะครั้งนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเชิญเข้ามาได้เลยนะครับโยมทุกท่านที่ได้เดินทางมาจับจ่ายใช้สอยซื้ออาหารรับประทานกันในตลาดภาคกลางคืนของวัดพระปฐมเจดีย์กันในวันนี้แล้วเสร็จธุระของโยมแล้วก็ขอเชิญเข้ามาณลานบุญแห่งนี้นะโยมมาร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีครั้งนี้ด้วยกันเถิด เพื่อเราจะได้นำปัจจัยที่โยมทอดผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้นะโยมไป
ยก
อันนี้อร่อยมากเลย
กับทางวัดพระนอน
อะไรอ่ะ
ตำบลในเวียงอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่เพื่อจะได้สร้างเสนาสนะและก็
คืออะไรอร่อยมาก
หอพิพิธภัณฑ์ครั้งนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีขอเชิญเข้ามาได้เลยนะครับญาติโยมผู้ศาสนิกชนผู้มีใจบุญผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านมาร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีครั้งนี้ด้วยกันเถิดนะโยมนะตามกำ